I came here to drop some money, dropping all my money, drop some money. All this rap so yummy.
ชื่ออะไรคะ ชื่อนาโนค่ะ อายุเท่าไหร่คะ คุณเห็นที่เขียนในเฟซส่วนตัวไหมครับ ส่วนสูงเท่าไหร่คะ ไม่บอก อีโมจิที่ชอบ พวกนี้ สัตว์ที่ชอบคืออะไร ได้หมด สิ่งที่เกลียดคืออะไรคะ ไม่มีมั้ง เพศอะไรหรอ แล้วแต่จะคิด มีแฟนหรือยังคะ มีแล้วค่ะ เธอชื่อว่าฮัตตาริ เธอน่ะ ตัวโคตรหนักเลย คนอะไรก็ไม่รู้โคตรหนักเลย ชอบทานอะไร สปาเกตตี้ค่ะ ชอบสีอะไรคะ ได้หมด ชอบดูอนิเมะเรื่องอะไรหรอ ได้หมด อยากไปเที่ยวที่ไหน ไม่รู้สิ ถ้าขอพรได้หนึ่งข้อจะขอว่าอะไร ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ และสุดท้ายคิดยังไงถ้าถึงวันปีใหม่กับเขาดาว ก็เรื่องของมันครับ ผมไม่เกี่ยว